สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ สำหรับวันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์เรายังอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะในเรื่องของการนับช่วงเวลานักเรียนได้เรียนกันไปแล้วนะคะได้ชมคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ให้ชมไปบ้างแล้วนะคะแต่คุณครูขอย้อนและก็ทบทวนในเรื่องของการนับช่วงเวลาทั้งสามช่วงก่อนนะคะการนับช่วงเวลาแบบที่หนึ่งคือแบบทศวรรษนักเรียนจำให้แม่นนะคะทศวรรษหมายถึงการนับช่วงเวลาในระยะเวลากี่ปีเอ่ย ถูกต้องค่ะในระยะเวลาสิบปีนะคะตัวอย่างการนับอย่างเช่นเราจะดูเลยปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ไปจนถึงปีที่ลงท้ายด้วยเลขเก้านั่นแหละค่ะคือช่วงระยะเวลาสิบปีอย่างเช่นนะคะคริสตศักราชที่สิบ ไปจนถึงคริสตศักราชที่สิบเก้า เห็นไหมคะหรือคริสตศักราชที่เจ็ดสิบไปจนถึงปีคริสตศักราชที่เจ็ดสิบเก้านั่นนะคะนี่แหละค่ะคือการนับเวลาแบบทศวรรษต่อไปแบบที่สองนะคะเป็นการนับช่วงเวลาแบบศตวรรษ อ่าจำได้ไหมเอ่ยการนับช่วงเวลาแบบศตวรรษเป็นระยะเวลากี่ปี ถูกต้องค่ะระยะเวลาทั้งหมดหนึ่งร้อยปีทีเนี้ย จะไม่เหมือนกับทศวรรษเมื่อกี้แล้วนะคะศตวรรษจะเป็นการนับช่วงเวลาในระยะเวลาหนึ่งร้อยปีเริ่มตั้งแต่ปีที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง ไปจนถึงปีที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์นะคะยกตัวอย่างเช่นคริสตศักราชที่หนึ่งนะคะปีคริสตศักราชที่หนึ่งไปจนถึงปีคริสตศักราชที่หนึ่งร้อยเห็นไหมคะลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์หรือปีคริสตศักราชที่หนึ่งร้อยหนึ่งไปจนถึงปีคริสตศักราชที่สองร้อยอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมล่ะคะว่าศตวรรษคือช่วงระยะเวลาหนึ่งร้อยปี นะคะและสุดท้าย การนับเวลาแบบสหัสวรรษ สิบปีไปแล้วหนึ่งร้อยปีไปแล้วสหัสวรรษก็ต้องกี่ปีคะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งพัน ปี คล้ายๆกับ ศตวรรษเมื่อกี้เลยนะคะ สหัสวรรษจะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเหมือนกันและลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นั่นก็คือศูนย์ สามตัวนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นปีคริสตศักราชที่หนึ่ง ยาวไปถึงปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพัน มีศูนย์กี่ตัว หนึ่งพัน มีศูนย์ สามตัวนะคะหรือปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพั หนึ่งนะคะ ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งเห็นไหมคะ ยาวไปจนถึงปีคริสตศักราชที่ สองพัน เห็นไหมล่ะคะ อ่า เป็นการนับช่วงเวลาแบบ สิบ ปี ร้อยปี แล้วก็ หนึ่งพัน ปีนะคะ ตอนนี้เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วเนาะ พอเข้าใจมากขึ้น คนที่เข้าใจอยู่แล้วก็จะเข้าใจยิ่งมากขึ้นนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูมีอ่าเพลง ไม่ใช่เป็นเพลงสิ เป็นกิจกรรมให้นักเรียนร่วมกันทำนิดนึงว่าทีละสิบให้นักเรียนตบมือหนึ่งครั้งนะคะ
ถ้าครูบอกนะคะ
ทีละสิบหมายถึงเท่าไหร่ ทศวรรษใช่ไหมคะ ทีละสิบก็คือทีละสิบปีนะคะ ทีละสิบตบมือหนึ่งครั้ง ทีละร้อยตบมือสองครั้ง น่ะ ทีละร้อย ทีละพันตบมือกี่ครั้ง สามครั้ง น่ะ เห็นไหมคะ เอาใหม่เริ่มใหม่นะคะ ทีละสิบ ทีละร้อย ทีละพัน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ทีนี้คุณครูมีตัวช่วย ลองใหม่นะคะ ทีละสิบ นี่หนึ่งที ทีละร้อย และทีละพัน อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในเรื่องของการนับช่วงเวลามากขึ้นนะคะ และเดี๋ยวเราไปพบกับใบงานที่คุณครูจะมอบหมายให้นักเรียนได้ทำในสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เด็กๆอยู่บ้าน แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในส่วนของใบงานนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอของคุณครูไปแล้วนะคะ ใบงานที่นักเรียนได้รับไปนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ใบด้วยกันนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง นักเรียนได้ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะก็มาถึงใบงานที่สามนะคะ ใบงานเรื่องช่วงเวลาสหัสวรรษนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาแบบสหัสวรรษนะคะ คำชี้แจงหรือคำอธิบาย เขาบอกว่าให้นักเรียนหาคำหรือข้อความแสดงช่วงเวลาแบบสหัสวรรษจากสื่อต่างๆ แล้วให้นักเรียนบันทึกลงในตารางนะคะ ณ ตอนนี้เราเรียนออนไลน์กัน นักเรียนก็จะอยู่กับโลกของอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วครูคิดว่างานชิ้นนี้ไม่น่าจะยากนะคะ ให้นักเรียนหาคำหรือข้อความนะคะ ที่เกี่ยวกับสัตว์ อ่า ขอโทษนะคะ ที่เกี่ยวกับสหัสวรรษนะคะ จากในสื่อต่างๆ จะจากใน Facebook ก็ได้ ใน YouTube ก็ได้ หรือนักเรียนจะ search หาจากใน Google ก็ได้นะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในตารางข้างหน้า เสร็จแล้วตารางที่สอง จากสื่อนั่นหมายความว่านักเรียนหาข้อความอันนั้นน่ะมาจากสื่อไหน ถ้านักเรียนหามาจากสื่อ Facebook ให้นักเรียนเขียนไปว่า Facebook ถ้านักเรียนหามาจาก YouTube ก็ให้นักเรียนเขียนว่า YouTube และถ้านักเรียนหามาจาก Google หรืออินเทอร์เน็ตสื่อต่างๆ นักเรียนก็เขียนลงไป เท่านี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อ ห้า ข้อความ ให้นักเรียนหามานะคะ ไม่น่าจะยาก นักเรียน อ่า นักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณครูขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ตั้งใจทำงานและคุณครูจะรอตรวจผลงานของนักเรียนนะคะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งคุณครูขอฝากไว้ นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ แล้วเวลาถ่ายรูปนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปให้ชัดๆ ส่งกลับมาที่โน้ตนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสร้างโน้ตไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ฝากไว้เท่านี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ